ไม่ถือพาสปอร์ตขึ้นแท้อะ
ครับ
ไม่ถือพาสปอร์ต เอาก็แต่งตัวต่างหากแท้
ไม่เดี๋ยวไปซื้อค่ะไปซื้อที่นู่นค่ะลูกหนูจะเอาที่ไหมใครจะซื้อก่อนเหรอ
ขึ้นเลยนะ
โอเค
ทำไมแต่งหน้าสวยจังเลยอ่ะ
พ่อรอพ่อรอนี่พ่อรอนี่ได้ไหมคะ นาริตา บ๊ายบายยังไปทุกคนยัง
ไม่พาสปอร์ต
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน <laughs> สวัสดีค่ะแม่ยุ้ยก่อนนะแล้วลูก สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
เออรอดแกออกไงนะ
อ่าเดี๋ยวซื้อของมาฝากแม่ยุ้ยนะคะ ใช่ไหมคะเรียนไปไหนเนี่ยเรียนไปไหน บ๊ายบายค่ะ ค่ะค่ะเราไปส่งค่ะ หนูจะไปไหนเนี่ยจะไปไหนเนี่ย
ในอาจจะเป็นเที่ยวอะไรนะสิงอะไร
ประเทศอะไร
ว้ายสิงคโปร์
สิงคโปร์
ใครจะเคยไปสิงคโปร์หรือยังคะ เคยไปหรือยังคะสิงคโปร์
เคยไปยัง
ไม่เคยไปเลย
ยังไม่เคยไปเลย
<laughs> เอาเมื่อคืนนี้ใครร้องเพลง
คือขั้นปะเนี่ย
ถึงขั้นบอก
คือขั้นบอ
วันนี้หนูไปหมอลำแล้วแล้วหนู
ใช่รถเราไหมเนี่ย
เปลี่ยนชุดหมอลำแล้วหนูก็ ร้องเพลง
หนูร้องเพลงอะไรบุญเลย
สบาย
เก่งมากบุษบาอะไรร้องว่าไง อืม อืมเก่งแต่ว่าโอ้ยร้องเพลงกับเปลี่ยนลูกไปเนี่ย ร้องเพลงกับเปลี่ยนเอ้ย อันนี้ชื่ออะไร
อันนี้ชื่ออะไร
<laughs> บายบายค่ะบายบายค่ะ
โอ้ยไม่เห็นตั้งนาน
ไปต่างมาถึงถึงแล้วเนี่ย
ไม่เห็นตั้งนานเลยนะ
บินพรุ่งนี้เช้าประเทศอะไรคะ
สิงอะไร
เราจะไปเที่ยวสวนอะไร
สวยสะ
ญี่ปุ่นมีอะไร ญี่ปุ่นมีอะไร มีแผนอะไร นกอะไร
แฟนเฮ้ยแฟนอะไร
โอ้ยนาริตะจะได้จะได้ไปดูปลาโลมานะนี่
เอ้
ปลาโลมาที่มันอยู่ในสวนน้ำนาริตะกลัวไหม
ย ญี่ปุ่นมีนกแพนกวินใช่ไหมคะ สิงคโปร์มีปลาโลมาใหญ่มาก
สิงโตไงสิงโตอะไร
สิงโตพ่นน้ำอ่ะ หนูจะเป่าเค้กด้วยวันเกิดใคร
จะหนู
ใกล้ยัง
ใกล้แล้ว
ปีนี้กี่ขวบแล้วคะ
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้หนู
ปีนี้กี่ขวบแล้วคะ
หนูหนูใกล้หนูใกล้หนูใกล้จะตัวแล้ว
เอาอย่างนี้ เมื่อคืนนี้ร้องเพลงอะไรนะ หนูร้องเพลงกับแม่เพลงอะไรนะ
สบาย
ใครสอนหนูร้องเนี่ย
แม่
ว้าว ร้องสอนนานไหม
นานมาก
ร้องว่าไงบ้างพ่ออยากฟังเสียงสดๆเด้จะได้ฟังบ่เนาะ อายบ่ เมื่อคืนนี้คนได้เยอะไม่อายบ่ ใครแต่งหน้าให้หนีรีบติกนี่วื้อ ใครทาลิปให้
แม่
สวยมาก เอฟ ซี วันนี้ เอฟ ซี เยอะไหมคะ
จุกมาก
เยอะมาก เอฟ ซี
F D D F D F D D กันเลย
เอา
โอ้
ยุใส่ละลูกตีกันหน้าห้านบอก
เอฟซี
เอฟ ซี หยอกกันเหรอไม่ใช่ตีกัน เอฟ ซี แกะหยอกกัน
ก็ ก็ตีกันแล้วก็โดนจับ
เอา
เอา
ก็รู้จัก
หนูเห็นเหรอลูก
จังหมดทุกอย่าง
หนูเห็นเหรอ
ก็ ก็ ก็แม่หนูบอกอ่ะ
เออ
พ่อแม่หนูบอก คือขี้กุมหมคุมบอลหรือเป็นปกติ
แม่หนู
ใส่ ปกติอยู่
ปกติอยู่เนาะเออนายเป็นคนขี้ตัวร้อนอยู่แล้วขี้ร้อนอยู่แล้ว
บางทีห้อน
คนขี้ร้อนอยู่แล้ว พรุ่งนี้เช้าให้ตื่นแต่เช้านะคะ นิดนึงนะคะห้ามงอแงนะ
เดี๋ยวไปดูสิงโตผู้น้ำนะ
บินแต่เช้าบินสองชั่วโมง บินสองชั่วโมงแล้วก็ถึงเลยค่ะ โอเคสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ก่อน เอฟ ซี ของช่องอะไรนี่ผู้ใหญ่อะไรนี่
ผู้ใหญ่อะไร
ผู้ใหญ่อะไร พ่อชื่ออะไรพ่อชื่ออะไร
พ่อปิ๊ก
โอ
เออเอาไม่ใช่พี่บิ๊กเหรอ
้
ไม่ใช่พี่บิ๊กเหรอ
ผู้ใหญ่บ้านอะไรลืมยัง สวัสดีตอนนี้เราอยู่กับช่องผู้ใหญ่บ้านฟิน
ฟินอะไร
ฟินยัง <laughs> ฟินแหละอะไร ฟิน
แม่
ฟินแล
เอ้ย
นด์ น้องโตเกียวอยู่ไหนน้องโตเกียวนะ
มันก็เจอกลับบ้านแล้ว
โอ้
กลับบ้านไปนอนมัมมัมเหรอ
บ้านหลังไหนไม่โตเกียวกับยะโสบ่
กับโซ
กลับกับใครล่ะ
แม่นปะล่ะ
ป้า
คือบอกคืออะไรตาบอกเป็นเรื่องเป็นเล่าวเทลูก
ครับผม บอกบอกเล่าเป็นบ่
ตกมารอบนี้เป็นเรื่องเป็นเล่าวแห้ง
เฮ้ยแต่เราบอกเล่าเป็นบ่ เอ้าหนูเห็นพ่อไอ้พ่อหนูเห็นพ่อนะพ่อเห็นหนูพูดภาษาอังกฤษ วันนี้อะไรอะไรนะ อะไรนะวันนี้ อะไร
ก็เยี่ยมดิ
Yes.
อะไรนะ
Yes.
yes
อ๋อ yes โอ
โอ้
โอ้ยก็เก่งแท้
้ ย
ทำไมมันต้องมีด้วยเหรอ
พรุ่งนี้ต้องพูดภาษาอังกฤษนะนี่
ใช่ไหม อ่ะสอนสอนพี่น้ำตาลพูดสิ อะไรนะเยอะไรนะ
Yes.
อ๋อ
yes อ๋อ
เก่งจังเลยอ่ะ
อ่ะมีคำอื่นไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
พี่ลองถามเป็นภาษาอังกฤษดิน้องจะตอบไหม
น้อยเนี่ย
เวลาที่โรงเรียนหนูอ่ะไม่มีขาขาเลย
เอา
ฝรั่งก็มี ฝรั่งไม่มีใช่ไหม
อ๋อไม่มีค่ะขา
มีฝรั่งไม่มีค้าขาหรอ
มีอะไรคะ
มีมีแต่อะไร
แต่ yes yes
แต่ว่าเวลาหนูเจอคนไทยหนูก็ต้องขาด้วยนะคะลูก
พ่อ
ถูกไหมคะ
พ่อจ๋าเวลาหนูไปห้องน้ำบอกคุณครูว่า go to toilet
อะไรนะ
ก็อะไร
toilet
เวลาหนูไปห้องน้ำเวลาหนู เวลาอยู่หนูอยู่โรงเรียนปวดเจ้าที่โรงเรียนหนูก็บอกว่า go to toilet
อื
Go to
กู to toilet เอ
ม
toilet
้
เก่งกว่าพี่น้ำตาลอยู่แล้วนี่
ย โอ้ย toilet กับหูจากอยู่ดอก
พี่น้ำ พี่น้ำตาลไม่รู้เลย
น่าจะไม่รู้เลยอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเรากลับไปนอนกันก่อนนะครับพรุ่งนี้เช้าออกจากบ้านตีห้านะจ๊ะไปสนามบิน ซียูประเทศอะไร
สิงอะไร
สิงอะไร
สิงคโปร์
เย้